โอ้อนิจจังแท้ไอ้เพ็ง มันเคยเป็นลูกหาบข้ามาก่อน สุดท้ายก็มาตายเพราะใจโลภแท้ๆ แกก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วสั่งเสียงเรียบ เอา ช่วยกันฝังมันเถอะ อย่าให้ซากมันเน่าให้ป่ามันสาบเลย ทั้งสามจึงช่วยกันขุดหลุมฝังศพใต้ต้นไทรใหญ่ ห่างออกไปไม่ไกลนัก หลังฝังเสร็จแล้ว พรานคำผงยืนพนมมือไหว้ไว้อาลัย หลับตาเอ่ยเสียงเบา ขอให้ดวงวิญญาณของเอ็งไปสู่สุคติเถิด สิ่งใดที่เคยผิดใจต่อกัน ข้าให้อภัย แต่ก่อนที่ทิดจ้อยจะอ้าปากถามถึงเรื่องราวของพรานเพ่งกับพรานคำผง แต่ทว่าพรานคำผงกลับพูดตัดบทขึ้นมา ขึ้นห้างเถอะ ไอ้เขี้ยวตันนั่นมันยังวนอยู่แถวนี้แน่ คืนนี้ข้าจะปลุกของตั้งรับมัน หลังจากทั้งสามขึ้นห้าง ในใจพรานคำผงรู้ดีว่า ไอ้เขี้ยวตันนั้นไม่ใช่สัตว์ป่าทั่วไป แต่เป็นสัตว์ที่มีอาถรรพ์รุนแรงกว่าใครจะยังถึง เหตุนี้มันถึงขวิดพรานเพ่งตายช่างน่าอนาถโดยแท้ ต่อมาพรานคำผงจึงวางหุ่นปั้นควายธนูลงบนคานห้าง พร้อมเทน้ำมันพรายเสน่ห์จันทร์เพิ่มความเข้มขลังและอิทธิฤทธิ์ลงที่เขาทั้งสองข้าง จากนั้นพรานผู้เฒ่าก็เริ่มรายคาถางึมงำ อยู่ๆเปลวไฟจากหุ่นควายธนูพลันกระพือขึ้นสูงจนแสงสาดทั่วดินโป่ง จากนั้นเสียงหวีดร้องบางอย่างแววลอดเข้ามาในระหว่างต้นไม้ พรานคำผงกัดฟันแน่นไม่หวั่นไหว ทิดจอยกับทิดสางนั่งหลบอยู่ข้างหลัง เหงื่อซึมทั้งตัว แม้คืนนี้อากาศเย็น แต่กลับร้อนรุ่มจนหายใจไม่ทั่วท้อง ทันใดนั้นเสียงเล็กๆดังขึ้นจากหุ่นไม้พรายกุมารทองอินที่อยู่ในย่ามสะพาย พ่อ ระวัง มันอยู่ข้างหลัง พรานคำผงยังไม่ทันหัน ร่างดำมาหลอกมาแหลกขนาดเท่าควายเผือก ก็พุ่งทะลุพุ่มไม้เข้ามา เสียงดังตูม ต้นไม้ที่ใช้ขัดห้าง กระเด็นหักโค่นในพริบตา พรานทั้งสามล่วงหล่นลงมากระแทกพื้น เสียงอึ่งคะนึงสะเทือนป่าทั้งผืน ทิศสางร้องลั่น โธ่ไว้ มันมันมาแล้ว